นครราชสีมาได้จัดโครงการบริหารจัดการน้ำในภาวะฝนทิ้งช่วงแบบพึ่งพาตนเองนะคะ เพื่อเป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ที่บริเวณลำห้วยปลาหมันหมู่ที่หนึ่งตำบลโนนตาเถนอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดโครงการบริหารจัดการน้ำในภาวะฝนทิ้งช่วงแบบพึ่งตนเองเพื่อการใช้น้ำอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อสูบน้ำจากลำห้วยวังชมพูลงสู่ลำห้วยปลาหมันให้เป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาตำบลโนนตาเถนซึ่งมีแปดหมู่บ้านประชากรจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คนและเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งพร้อมทั้งให้ประชาชนตำบลโนนตาเถนมีน้ำอุปโภคตลอดทั้งปีโดยได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ